นอกจากนี้ค่ะทางสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดทั่วประเทศจัดกิจกรรมเนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดทั่วประเทศร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพโดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายบังคม สำหรับวันที่ ห้า ธันวาคมถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญของชาติไทยโดยสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกประกาศเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ นอกจากนี้ยังได้กำหนดให้เป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติโดยดอกไม้ที่ใช้แทนสัญลักษณ์ประจำวันพ่อแห่งชาติคือดอกพุทธรักษาสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ เก้า อีกทั้งยังเป็นดอกไม้มงคลอันหมายถึงพระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น